อาจารย์รู้หรือยังครับ มีคนจะแจ้งความอาจารย์ อ๋อเห็นแล้ว อ๋อทนายแต่เขาไม่เรียกทนายเขาเรียกทนวยไม่ใช่เหรอ เขาเรียกทนวยเขาไม่เรียกทนายมึงก็ไปเรียกเขาให้ค่าให้เกียรติเกินไปว่าทนายเรียกทนวย กูจะตั้งชื่อให้ใหม่แล้วทเหนื่อย ไม่ใช่ทนายนะทเหนื่อย สร้างความเหนื่อยยากลำบากเข็นใจกับชาวบ้านเขาเรียกอีทนวยอีทเหนื่อยนะ เขาเรียกทนวยกันกูไม่เรียกกูเรียกทเหนื่อยอีทเหนื่อยท่านหนึ่งเนี่ยเขาจะฟ้องร้องกู ว่ากูเนี่ยไปออกรายการโหนกระแส แล้ว กูเนี่ยไปพูดว่าสร้างวิหารลงทำอะไรเกินกว่าความจำเป็นปล่อยให้หมาเนี่ยเข้าไปนอนเกาขี้เลื้อนปล่อยให้นกเนี่ยมาขี้ตามศาลาไม่เกิดประโยชน์ เขาจะฟ้องกูเขาบอกว่ากูดูหมิ่นศาสนา กูดูหมิ่นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนา เขาเลยจะฟ้องร้องกูผิดมาตราหาเหวอะไรเขาก็ไม่รู้นะ กูฟังแล้วก็ตลกดีนะทำตัวเป็นตลกนะ ทะเหนื่อย อย่าเรียกทนายนะทะเหนื่อย ทะหน่วงก็ได้อะทะหน่วงคืออะไรหน่วงชีวิตชาวบ้านเขา ทะหน่วง วันๆไม่ทำหาอะไรอะนั่งหน่วงหน่วงเหนียวความเจริญของตัวเอง ด้วยการเที่ยวฟ้องร้องชาวบ้าน ไม่ได้หน่วงความเจริญใครนะหน่วงความเจริญตัวมันเองนั่นแหละเพราะคนอื่นเขาเจริญไปไหนต่อไหนแล้วเหลือมันเนี่ยทะหน่วงอยู่ หน่วงเหนียวความเจริญของตัวเองไว้ก็ไม่แปลกใจที่ไม่เจริญสักทีหนึ่งนะเพราะหน่วงเหนียวความเจริญของตัวเองเป็นเหตุสังเกตได้ ทะหน่วง อย่าใช้คำว่าทนาย ทนายทะหน่วงทะหน่วงเชื่อมกระโถน กูใบ้ให้ อีกคนเมื่อกี้เขาใบ้ให้กู ว่าทนายธรรมไม่ใช่ทนายธรรมจ้ะมึงอย่าใช้คำว่าทนายธรรมมันดูมีคุณค่าเกินไปเพราะธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามึงกรุณาใช้คำว่าทะเหนื่อยทะหน่วง ทะเหนียว ใช้คำนี้ จะเหมาะสมกว่า เขาจะร้องทุกข์กล่าวโทษกูเอาเลยตามสบายมึงอะนะ มึงไม่เหนื่อยก็ทำไป แล้วแต่มึงถ้ามึงเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาจริงๆตามความเห็นมึงอะนะ ตามสมองที่เนืองๆนวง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 เหนียวเหนียวของมึงอะนะ เอาตามนั้นเลย ตามเหตุตามปัจจัยไป คือกูไม่เห็นประโยชน์เลยกูเห็นความเสียเวลา ร้องทุกข์กล่าวโทษ แล้วถ้าเขารับการร้องทุกข์ขึ้นมากูก็ต้องไปแก้ข้อตังข้ออะไรนะข้อแก้ข้อกล่าวหาอีกกูเหนื่อย น่ารำคาญ คนมันไม่ได้ทำประโยชน์ต่อพระศาสนาแต่ทำลายพระศาสนา ไม่ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมแต่ทำลายความผาสุกของสังคม กูฟังแล้วกูแบบสลดสังเวช ทำตัวเป็นกากเดนสังคมไปวันๆหนึ่งไม่มีประโยชน์อะไร คนน่ะจ้องจะเล่นกูตอนนี้เยอะมากกูจะบอกให้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยจ้องกูแบบสุดๆพยายามจะโค่นกูลงให้ได้ เพราะว่ากลัวความจริงรับความจริงไม่ได้ ขัดแย้งต่อผลประโยชน์ของตนเพราะคนในสังคมกำลังหูตาสว่าง กำลังมีความฉลาดตื่นรู้ตื่นตัว กลายเป็นคนตื่นธรรมขึ้นมา ตื่นในธรรมะของพระพุทธเจ้าเริ่มเห็นตามสัจจะความจริง ว่าอะไรควรไม่ควรว่าอะไรควรเลิกควรละควรรักษาต่อไปเขาเริ่มรู้ความจริง ก็เริ่มดิ้นชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตาย ขอตัวเองเริ่มขายไม่ได้ เครื่องรางของแข็งของขลังตัวเองเริ่มค้างสต็อก พิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามีคนไปลงทะเบียนไว้ว่าจะทำก็ถอนตัวการเพียรทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บวงสรวงต่างๆก็เริ่มมีคนถอนตัวออกจากการเป็นเจ้าภาพ การไหว้คงไหว้ครูบูชาเทพเทวาก็เริ่มมีคนไม่ไปสนับสนุนส่งเสริม เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเริ่มถอนตัวเองออกเรื่อยๆก็เลยเริ่มเห็นการสูญเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจนตรงหน้า เพราะพวกมึงตาสว่างพวกมึงฉลาดขึ้น ก็เลยไม่ไปอุดหนุนกับสิ่งที่เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นความเห็นผิดขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจโดยเฉพาะอาชีพเหล่านี้ที่หากินกับความทุกข์ของพวกมึง ที่หากินกับความเชื่อความเห็นผิดหลงไหลได้ปลื้มงมงายไร้สาระ ที่พวกมึงไปเสียเงินเสียทองกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดชีวิตมึง จนวันหนึ่งเนี่ยได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้า กูเอาหลักเหล่านี้มาบอกมาสอนมาเปิดเผยความจริง มาเปิดเผยในที่แจ้งเอาธรรมะพระพุทธเจ้าขึ้นมาเปรียบเหมือนแดงดวงอาทิตย์แสงตะวันขึ้นในยามกลางวันก็สาดส่องไปทั่วทิศทั่วทางจนทำให้มึงเนี่ยมีปัญญาแทงตลอดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า มีความเข้าใจอย่างถูกต้องในหลักคำสอนของพระองค์มากขึ้น ก็เสียผลประโยชน์เมื่อเสียผลประโยชน์ก็ต้องล้มกูลงให้ได้เพราะถ้าล้มกูลงได้คือทำให้กูไม่พูดได้อุดปากปิดปากกูได้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาสามารถทำมาหากินได้ตามปกติ ดังนั้นจึงต้องพยายามโค่นกูล้มกูให้ได้ให้กูพยายามไม่พูดตามหลักสัจจะความจริง เถียงก็เถียงกูไม่ได้ หาเหตุผลมาก้าวล่วงกูก็ไม่ได้ก็เลยพยายามใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง พยายามหาวิถีทางทุกวิถีทางในการใส่ร้ายป้ายสีให้กูเนี่ยโดนสังคมรังเกียจเดียดฉัน โดนสังคมเนี่ยโค่นกูลงให้ได้โดยหยิบยืมมือจากคนที่มีปัญญาน้อย มาใส่ร้ายป้ายสีหาแรงกดดันทำให้กูหมดท้อถอยหมดกำลังใจ หาพยายามหาช่องหาทางในการมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะโค่นให้กูหยุดพูด เรียกว่าเสียผลประโยชน์อย่างแท้จริง มึงจำไว้นะแรกๆกูพูดเรื่องพวกนี้มาไม่มีใครมาทำร้ายทำอันตรายต่อกูได้เลยไม่มีใครแสดงความวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่อกูได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมมันยังไม่สะเทือนมันยังไม่เสียผลประโยชน์แต่วันหนึ่งเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจน เจ้าภาพถอนตัวลูกศิษย์ถอนตัวการกดไลค์กดแชร์เมื่อก่อนกดไลค์กดแชร์ตลอดเวลาแต่ปัจจุบันอีพวกนี้เข้าไปส่องตายห่ามันแชร์กูอะแสดงว่ามันตื่นหรือตื่นตัวมันเริ่มแชร์คลิปกูมันเริ่มทิ้งแชร์เรื่องลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอเริ่มเลิกแชร์ดวงชะตาราศีวันเดือนปีเกิด รวยไม่รวย วันนั้นรวยวันนี้รวยวันนั้นได้ผัววันนี้ได้เมีย มันเลิกแชร์เว้ยเฮ้ยมันมาแชร์อีคนตื่นธรรมมันมาแชร์ธรรมะพระพุทธเจ้ามากขึ้นตายหาละวากู เดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมากูจะอยู่ต่อไปยังไงอาชีพกูจะเป็นยังไงต่อไป ก็เลยต้องเริ่มต้นในการหาพวกหาพ้องในการทำลายกู ให้จงได้ กูยึดมั่นถือมั่นในคำสอนตัวหนึ่งสำคัญที่สุดในชีวิตกูกูอ่านหนังสือมานะกูก็ลืมคำนี้เป็นประจำกูอ่านพระไตรปิฎกมากูจะลืมคำนี้เป็นประจำอ่านมานะเคยได้ยินด้วยแต่ชอบลืม กูไปได้ยินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ยินจากปากหลวงพ่ออินทวาย วันที่กูไปขอบวชกับท่านแล้วกูอยู่ได้7 วันก็ลาท่านกลับมาเคลียร์ทางโลก กูได้ยินคำนี้แล้วกูจำคำนี้มาตลอดจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าและหลวงพ่ออินทวายได้กล่าวไว้วันที่กูไปขอท่านบวช ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม กูซึ้งใจคำนี้มากวันนั้นกูฟังคำนี้นะกูกระเทือนเข้าไปในใจเลย วันนี้แหละกูจะยึดโยงกับคำนี้เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักการเตือนใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านให้โอกาสในการที่ทำให้เราเนี่ยปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมต่อไปธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ถ้ามึงปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ผิดจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมย่อมรักษามึง เพราะมึงปฏิบัติตามธรรมการปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นแหละจะย้อนกลับมาส่งผลกับตัวมึงเองนั่นแหละคือความหมายของธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม กูไม่เคยกลัว ฟ้องมา ร้องทุกข์กล่าวโทษมาแต่ถ้ามีคนอื่นเขาร้องทุกข์กล่าวโทษกับมึงไป เพราะข้อหาทำให้เขาเสียเวลามึงก็ต้องรับผลของการกระทำตัวเองด้วยนะทนวง กูฝากถึงทนวงด้วยทนวงทนายทเหนื่อย มึงมีทุกทะเลยยกเว้นทนายทนายไหนไม่รู้นะ เพราะกูพูดหลายทนายมากเลยทนายทนวงทเหนื่อย หลายทนายมากไม่รู้ทนไหนนะทนไหนก็ไม่รู้ทะไหนกูก็ไม่รู้นะเลือกเอาเอง